โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง IPhuzing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังแล้วนะครับ เพราะว่ายอดวิวอ่ะคือแบบน้อยมากแค่หกสิบคนเองครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามีการทดลองมาให้ทุกคนดูนะครับผมทุกคนไม่มีอะไรหรอกคือ มีอะไรมาแบบอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ว่ากล่อง remap ผมแล้วก็กล่องเดิมว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้คือกล่อง remap นะครับ คือจะพูดวนๆนะครับ เพราะว่าเป็นไข้เป็นโควิดครับ <laughs> ผมพูดเลยพูดเลยดูหน้าตากล้องเมื่อกี้ <laughs> นะครับทุกคนก็คืออ่าอยากจะฟังเสียงท่อรอบตัดรอบอะไรแล้วก็ออกตัวเล่นนะครับผมเพราะว่า กล่อง remap ก็คือไปเปิดรอบเยอะประมาณหมื่นสองหรือหมื่นหมื่นเท่าไหร่นี่แหละครับ แต่ว่าเปิดเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะผม ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตาม แล้วกดกดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ยอดวิวตกมากนะครับ ใครเป็นคนดังก็แชร์คลิปผมลง YouTube หน่อยนะครับ โอเคนะผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว อันดับแรกนะผมทุกคนก็ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์ไปเล่นได้นะครับนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงกล่องเดิมก่อนนะครับ อันนี้คือกล่อง remap นะ กล่อง remap ดูดิครับรถมีแต่รถท่อดังเลย อารักแท้วันนี้ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูกล่องเดิมอ่ะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง อ่าไม่ปิดโอ้ยังไม่ได้เปิดกุญแจครับแอะ เดี๋ยวออกตัวตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาจากตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอารถคันนั้นออกก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถคันนี้ออก อย่ายืนถ่ายเลยก็ได้ มันมันมันฟรีครับผมจะจะจะถอยไหม ออกกระหินออกกระหิน ประมาณนี้นะครับทุกคนกล่องเดิมก็ประมาณนี้เดี๋ยว ให้ลองกล่อง remap เลยนะครับเดี๋ยวกล่อง remap ขออนุญาตเปลี่ยนแจ็คขาวนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนผมก็เปลี่ยนไปที่เสร็จเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นกล่อง remap ก็เปลี่ยนที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังเลยนะครับ
ติดโค้ดครับ
ไม่ได้อยู่ติดอยู่ บอดปะ ไม่ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาสายไฟมาลบโค้ดด้วยหมายแล้ว แม่งรอบโคตรเยอะเดี๋ยว <laughs> ไม่ออกตัวแล้ว อันนี้ผมก็จะไม่ออกเต็มนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าป่า เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม จะรออีกจะรอ ได้การได้การ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปลองถนนถนนดำดีกว่ามันจะได้ไม่ฟรีไปเดี๋ยวไปลองถนนดำครับข้างบน โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่เดิมของเราแล้วเดี๋ยวผมจะ burn ยางก่อนนะผม burn ยาง พอแล้วไปแล้วเดี๋ยวยางหมด
เป็น ทำไมครับทำไมไม่ได้ครับ
ฮะ
ทำไมออกไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วครับทุกคนน้ำมันหนาจัดเลยหัวฉีดใหญ่หัวฉีดตัวใหญ่ด้วย แปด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 รูแปดรู โอเคนะผมทุกคนคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณตอนนี้นะครับมันเดี๋ยวถ่ายรถด้วยถ่ายรถด้วย ลองยืนฝั่งนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับกดแชร์ด้วยครับ โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวมาให้มาชมนะผมบ๊ายบาย